ไปดูกันต่อครับเรื่องของทากลิ้นหมาที่ไปพบในสลัด ผักสดจริงๆนะครับอันนี้อยู่ที่ร้านสเต็กชื่อดังบนห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีประเด็นต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าถ้าเรื่องนี้ผู้ที่เดือดร้อนเข้าไปแจ้งความหรือว่าเข้าไปดำเนินการก็สามารถดำเนินการเอาผิดกับร้านสเต็กชื่อดังนี้ได้มีถึงขั้นปิดร้านสเต็กกันเลยทีเดียวนะครับ จากกรณีที่พนักงานธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับได้โพสต์ทาง Facebook ร้องเรียนว่ามีทากลิ้นหมาหรือว่าทากฟ้าตัวนี้ที่เป็นสดๆขนาดเท่านิ้วก้อยนะฮะติดอยู่ในผักสดในจานสเต็กของเขาหลังจากไปรับประทานอาหารในร้านสเต็กชื่อดังในห้างสรรพสินค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เลยแนะนำครับว่าหากผู้เสียหายต้องการเรียกร้องค่าเสียหายจากร้านดังกล่าว ที่ทำให้เกิดความตกใจแล้วก็ไม่ได้รับความปลอดภัยในการรับประทานอาหารที่ทางร้านจำหน่ายอันนี้สามารถไปร้องเรียนได้ที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบเนี่ยแหละครับที่สำนักงานอัยการจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติความผิดต่อความเสียหายที่เกิดจากสินค้าที่ไม่ปลอดภัยพุทธศักราช 2551 ครับหรืออาจจะร้องเรียนไปยังองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในพื้นที่ร้านอาหารดังกล่าวที่ตั้งอยู่ก็ได้ซึ่งที่นี่ก็คือที่เทศบาลตำบลนาสารอำเภอพระพรหมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการตรวจสอบร้านอาหารดังกล่าวครับทางร้านอาจจะมีความผิดถึงขั้นถูกสั่งปิดร้านได้นะครับหากเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและพบว่ามีหลักฐานว่าร้านนั้นไม่มีความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคครับ